คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับกับสูตร เด่นร้อยบน มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้ สถิติจาก 25 งวดครับ เป็น 26 งวด ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับ เป็น 26 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 2 งวดนะครับ ขออนุญาตตามนะครับ เป็น 26 ลบ 2 นะครับ มาดูวิธีการคำนวณก่อนแล้วกันนะครับ
ครับมาดูสถิติต่อไปนะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับที่ออก 912 307 ส่วนตัวละออก 97 ใช่ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณใน 2 บวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1หลัก 10 ของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 นะครับ บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 2 ซึ่งคูณได้2นะครับ บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 2 นะครับ3คูณ2เป็น 6 บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 2 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 8 บวกรวมกันได้เท่ากับ 18 ครับ 18 บวก 1 คงที่ 19 เป็น 19 ใส่ 9 9 บวก 9 บวก 2 คงที่เป็น 11 11 ใส่ 1 1 บวก 5 คงที่เป็น 6 6 บวก 9 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 8 บวก 5 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 1 คงที่เป็น 4 ได้ 9 1 9 1 6 5 8 3 4 9 1 6 5 8 3 4 นะครับ เรามาดูตัวเลขใดมาในหลักร้อย 9 1 6 5 8 3 4 นะครับ 9 1 6 5 8 3 4 ครับ เลข 6 ครับ เข้ามาในหลักร้อยนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้ 3509278 3509278 ครับ เรามาดู 3509278 นะครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ถึงแม้ว่าจะมาครบ 3 ตัวบนเลยก็ตามนะครับ 1 มีนาคมครับ 1 มีนาคม 1 มีนาคม 64 นะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ 4610389 4610389 ครับ เรามาดูนะ 4610389 นะครับ เลข 4 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 ครับ คำนวณหลักร้อยบนได้ 249 2498167 2498167 ครับ เรามาดูนะ 2498167 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาตำแหน่งของ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ แถมมาในหลัก 10 ด้วยนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 เมษายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 7943612 7943612 นะครับ เรามาดูนะครับ 7943612 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลักตำแหน่งของหลักร้อยครับ แถมมาในตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ด้วยครับ 16 เมษายน 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 249 249 86 2498167 2498167 นะครับ เรามาดูนะครับ 2498167 นะครับ เลข 2 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ เลข 7 กับเลข 2 แถมมาด้วยกลายว่ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะครับ แต่โฟกัสที่หลักร้อยคือเลข 2 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 3509278 3
16 พฤษภาคม 64 ครับ ออก 684 579 2ตาราง 14 นะครับ ก็คำนวณออกมาในส่วนของเด่นในส่วนของหลักร้อยด้วย 249 8167 2498167 ครับ เรามาดูนะครับ 2498167 ครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ ต่อมา 1 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นบนเด่นร้อยได้ 683 2501 683 2501 ครับ เรามาดู 16 มิถุนายนครับ ออก 861 861 เลข 8 เข้ามาหลักร้อยเห็นไหมครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเด่นร้อยได้ 961 5834 961 58 916 5834 ครับ เรามาดู เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณหลักร้อยบนได้ 3509278 3509278 ครับ เรามาดู เลข 7 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 กรกฎาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 0276945 0276945 ครับ เรามาดู 0276945 เลข 2 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 8054723 8054723 ครับ เรามาดูนะ 8054723 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นร้อยได้ 5721490 5721490 นะครับ 1 กันยายน 64 ครับ ออก 475 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณร้อยบนได้ 4610389 4610389 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณร้อยบนได้ 2498167 2498167 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 1 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหม 1 ตุลาคม 64 ล่ะ เราก็มาดูในส่วนของคำนวณในส่วนของหลักร้อยมันจะได้อะไร 8054723 8054723 1 ตุลาคม 64 ครับ ออก 372 372 เลข 3 มาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณ 16 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้ 916 5834 นะครับ ในงวดถัดมาไม่พบในหลักร้อยเลย มันหลุดครั้งที่ 1 1 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนออกมาได้ 7943612 7943612 1 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 032 761 2ตัวละ 57 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเด่นร้อยได้ 805 4723 805 4723 ครับ เรามาดู 1 ธันวาคม 64 ครับ ออก 258 258 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 2498167 2498167 ครับ 2498167 นะ เราก็มาดู 16 ธันวาคม 64 ที่ออก 639 235 2 ตารางออก 83 83ใช่ปะหลักร้อยก็เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1 16 ธันวาคม 64ล่ะครับ2คูณ2เป็น4บวกด้วย9บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย9บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เท่าผมไหม24 24บวก1เป็น25ใส่5 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก5คงที่เป็น12ใส่2 2บวก9เป็น11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก5คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0ได้5721490 30 ธันวาคม 64ออก801 819 068 2ตัวล่าง36นะครับ เลข0ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ30 ธันวาคม 64คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้เท่าไหร่ ได้794 3612 794 3612 17 มกราคม 65ล่ะ ออก880 159 2ตัวล่างออก92เลข1เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1 17 มกราคม 65เรามาดูกันหน่อย1คูณ2ก็คือ2บวกด้วย3บวกด้วย7 2 10 7 2 14ก็คือ4นะ บวกด้วย6ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ มาผลรวมก่อนนะ เช็คไปในตัว15 15บวก1เป็น16ใส่6ครับ6บวก2คงที่เป็น8 8บวก5คงที่8 9 10 8บวก เดี๋ยวก่อน2เอาใหม่15 15บวก1เป็น16ใส่6 6บวก2เป็น8 8บวก5คงที่เป็น13 3บวก9เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น10ใส่0 0บวก1ได้1โอเคได้683 2501 683 2501ครับเรามาดู1 กุมภาพันธ์ครับ ออก944 308 2ตัวล่างออก30นะครับ326บวกด้วย4บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย1บวกลบกันได้เท่ากับ 11ปะ11 11บวก1เป็น12ใส่2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ ได้2 4 9 8 1 6 7นะครับอันนี้1 กุมภาพันธ์65นะครับมีสะดุดไปเป็นครั้งที่2นะครับ จะใส่สัญลักษณ์ไว้นะครับ ต่อมาครับเรามาดู17กุมภาพันธ์65ครับออก0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57ครับ เห็นไหมครับไม่พบหลักร้อยแต่เรามาคำนวณต่อไม่ทิ้งสูตรครับ0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57ครับ5คูณ2เป็น10 10บวก1 10บวก1ก็เป็น เดี๋ยวกันนะครับ5 2 5 2 10 10บวก4บวกด้วย0 0คูณ2ก็ได้0นะบวกด้วย5บวกรวมกันได้เท่ากับ9ครับ9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก5เป็น7 7บวก9เป็น16 6บวก3เป็น9 9บวก5 9บวก9บวก5เป็น14ใส่4 4บวก1ที่เป็น5ได้0 2 7 6 9 4 5นำมาไปเทียบเนาะไว้สำหรับเอาไปเทียบ โอเค เด่นร้อยบนนะครับมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับสถิติ26งวดนะครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่2งวดนะครับ ส่วนมากสูตรยาวๆจะใช้นำไปเทียบ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ